สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ มีคำสั่งด่วนครับพี่น้องครับ มีคำสั่งด่วนตอนแรกก็จะให้ออก 3 โมงเช้า เปลี่ยนเป็น
ตี 3
ตี 3พี่น้องครับตอนนี้ครับ ยายไม่ได้ไม่สตาร์ทเครื่อง ครับโชเฟอร์ไม่ ยายไม่
สตาร์ทอย่างเดียว
สตาร์ทอย่างเดียววะครับ ตอนนี้มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงครับให้ออกตี 3ครับย่านรถติดครับพี่น้องครับ ที่แรกว่าออก3 โมงเช้าครับพี่น้องครับคำสั่งด่วนครับ ตอนนี้ลูกๆกำลังเก็บสิ่งเก็บของกันครับพี่น้อง ตอนนี้เด็กๆกำลังเก็บของกันครับ
บอกอีบอกเขาแล้วมาเก็บขยะมาเนี่ยนะ
เตรียมตัวเดินทาง
มันเอาไว้ผู้ใดเก็บให้
เตรียมตัวเดินทาง ปลายทางก็คือรังสิตเพรสครับ รังสิตเพรสเด้อพี่น้องเด้อเจอกันครับมื้อนี้รังสิตเพรส ครับ ทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ ยายแม่เราติดเครื่องก่อนหมู่เพราะว่ารถเข้ารถถุงลมว่าซั่น ต้องติดเครื่องก่อนออกไม่ต่ำกว่า15 ถึง 20 นาทีครับเพื่อปั่นเอาลมใส่ถุงลมใส่ถังเอาตอนนี้ครับ ทีมงานนัดกันออกตี 3ตี 3กว่าๆครับทยอยกันออกไปเรื่อยๆครับตอนนี้ครับ ลูกๆก็กำลังเก็บสิ่งเก็บของเก็บขยะครับผม เพื่อจะเดินทางครับ มันเขตนี้มันเขตรถติดเนาะพี่น้องเนาะ เขตรถติดก็ต้องออกไปเห็นผลก่อนครับอย่างน้อยๆก็ไปตั้งหลักอยู่แถวพุละครับผมปทุมธานีแถว คลอง 5คลอง 6พุละครับ แต่แรกมีคำสั่งว่าสิให้ไป พักอยู่ ตลาดอาม่าก่อน เห็นคำสั่งเงียบไปก็เลยยังบ่รู้ว่าผู้บริหารเพิ่นสิให้ไปแวะไสก่อน ก็น่าสิเข้าหน้างานเลยบ่หรือจังไดจังคอยติดตามอัปเดตคลิปอีกเด้อพี่น้องครับ คลิป ป๋าโก้สุริโยบ้านทาครับพี่น้องครับเอารายงานครับ ตอนนี้ลูกๆเด็กๆกำลังเก็บของเก็บพัดลมขึ้นรถครับพี่น้องครับ เอาพัดลมขึ้นรถกัน หลังจากที่เราพักแรมที่นี่1 คืนเนาะแสดง1 คืนพักแรม1 คืน ครับมองลูกๆเพิ่นพักผ่อนกัน ตอนนี้กำลังเก็บ ของครับเก็บของเก็บขยะแล้วครับผม เก็บของเก็บขยะเพื่อเตรียมตัวเดินทาง ครับทีมรถบัสเฮาติดเครื่องครับ โดยเฉพาะรถผมกับรถนายบอลครับรถอาจารย์นักดนตรีครับต้องติดเครื่องก่อนเพราะว่าเป็นรถถุงลม เนาะ เป็นรถถุงลมครับ ติดเครื่องครับ ให้ลูกๆเพิ่นเปิดแอร์เย็นๆให้ลูกๆเพิ่น เดี๋ยวไปนอนพักผ่อนต่อครับนอนยาวอีกครับ นอนยาวอีกไม่ต่ำกว่า 2 ชั่วโมงครับจึงสิฮอดที่พัก สามเอาของลงมา ต้องขอบคุณวัดบางปริงเด้อครับ สมุทรสาครที่ครับ ที่อนุเคราะห์ในการให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ทีมงาน ลูกๆ ทีมงานรถบัสทีมงาน คอนวอยครับผู้อยู่เบื้องหลังได้พักแรมกันอีกครับผม หลังจากที่เดินสายเหน็ดเหนื่อยครับก็มีพักบ้างครับ เดินทางนำแน่ครับผมก็ถือว่าได้ผ่อนคลายเนาะ ได้ผ่อนคลายเดินทางกัน
ฮะ
ครับ
ไปใส่ห้องต่อมาเนี่ย
วันนี้
รังสิต
รังสิตเพรสมันเป็นอีหยังบุรังสิตเพจ
รังสิตเฟสมันเป็น
เพรสฮะ
คล้ายๆคล้ายๆฟ้องบ่
บ่เป็นงานอีหยังบุงานแฟร์งาน festival แนวใดบุนี่ ครับ แซมเพิ่นมานั่ง กับรถ พ่อใหญ่รัฐ แซมนั่งคันนี้บ่แซม เออ เบิ่งไปส่องเบิ่งโซเฟอร์ตื่นหรือยังไปปลุกโซเฟอร์ก่อน
ไม่ได้เห็นอยู่เนี่ย
โอ้ย เลาลุกแล้วบ่ ว่าเลาลุกแล้วตั่วบ่แม่นบ่ ปกติเลาสิตุ้มผ้าห่มอยู่นี่เลาไปแล้วมึงหันเลาบ่ทันได้ลุกอยู่ ลุกไปมึงหันนี่บ่ลูก บ่ไปยืดเส้นยืดสายแล้วบ่ ไปงัวเงียงัวเงียอยู่กลางสนามแล้วบ่ โอ้พ่อใหญ่รัฐ ป๋ารัฐเรา รถเราติดเครื่องบ่โดนดอกครับรถพ่อใหญ่รัฐ หมอลมมีสองหน่วยหนึ่งพ่อใหญ่โกหมอลำเฉพาะหมอลมนั่น หกลูก ถังลมอีกหกใบ หมอไอ้หมายถึงว่าไอ้ถุงลมหกใบ <laughs> ติดบ่ต่ำกว่า20 นาที15 นาทีอย่างเร็วคันเร่งซอย หรือว่า10 นาทีคันเบิ้ลซอยครับ แต่ว่าก็สิบ่แม่นจนเสียงหลงพุ่นบ่ <laughs> นี่ครับ เอา พร้อมเดินทางครับ ครับ ลูกๆและแดนเซอร์ครับ แม่ลำไย ติดเครื่องแล้วครับเหลือแต่พ่อใหญ่รัฐคันเดียวบ่ทันได้ติดเพราะว่าเราติดคราวเดียวบ่ถึง3 นาทีลมเราก็ตัดแล้วครับ รถพัดลมมีอยู่รถ แหนบมีอยู่สองคันครับมีรถแม่ลำไยคันหนึ่งครับ ที่ไม่ต้องติดเครื่องนานครับผม ติดเครื่องบ่เกิน5 นาทีหรือ10 นาทีก็สามารถที่จะออกตัวได้เพราะว่าไม่มีลม ไม่มีถุงลมครับผม
เอาทุกความเคลื่อนย้ายเลยบ่เนี่ยนี่
ครับผม
มาได้ทุกช็อตเลยอะ
ครับผม
ก่อนออกเดินทาง
แม่นครับ
เดินทางถึงแล้ว
ครับผม เฮามันคนรถเนาะ
คือบอกเขาคือหมู่เดียวกันแท้
จักสิว่าไง โอ้ขอโทษหลายๆครับป๋าครับ ครับผมเฮานี่หมายถึงไทโต้
ไอ้โต
แม่น เป็นจั่งใดพักผ่อนสองมื้อ
ขาดไรได้
แข็งบ่ แข็งบ่
ฮะ
แข็งบ่
พอ
คือว่าบ่แข็ง
ขาดไรได้
โอ้ยสร้างว่าแท้
ในสมองตอนนี้คือ
ฮะ
อะไรได้
ในสนองหาได้เป็นหยังสิซื้องัวเพิ่มอีกบ่
แมน
ป๊าด <laughs> บ่แม่นขายงัวเพิ่มบ่
ว่า
โอ้ย
แต่ว่าเมื่อของมาหมดไปเมื่อ นี่เราหมดแล้วล่ะเนาะ เสื้อผ้ายังมาหมดแล้ว
เดี๋ยว เตรียมตัว
ต้องไปเก็บไปเบิดตั้งวัดนี้
เออเก็บไปเบิด
แต่ว่าว่าถ้าได้ออกรถ
เดินทางเกือบพุ่นละ2 ชั่วโมง นอนมีเซามีแฮงอีกทั้งแอร์เย็นๆบัดนี้
2 ชั่วโมงกว่า
อา
โอ้ โอ้ ผู้ใดนี่ โอ้มันกำลังแดง
ไอ้ที่ของนะรถบ้านบอกแล้ว
เอา
เอาพี่น้องครับ เตรียมตัวเดินทางเนาะพี่น้องเนาะกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยป๋าโกสุริโยบ้านท่าครับ นับมือโกไปหน้าเงินสิใช้ก็แฮ่งหลายเพิ่นว่าซั้นเพิ่นให้ว่าแนวนี้ครับพี่น้องครับเอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปเนาะโดยที่ไม่ข้ามโฆษณาครับผมเอา เป็นกำลังใจให้กันครับกับทีมงานยูทูบเบอร์ครับพี่น้องครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมครับ ตื่นมากลางดึกกระทันหันเพราะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเนาะเช็ค แชทเกิดมาแชทนะเด้งขึ้นมาว่าออก ตี 3เด้อทีมงานเอ้ยครับหลีกเลี่ยงการรถติดครับพี่น้องครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม